สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราก็จะมาทราบนิสัยของผู้ที่เกิดวันที่ สามสิบ กันค่ะ เขาบอกว่าคนที่เกิดวันนี้นะคะ ก็จะเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองสูงมากๆค่ะ ไม่ว่าจะทำอะไรนะคะ ก็จะใช้ความมั่นใจของตัวเองเป็นที่ตั้งอยู่เสมอ โอ้โห เรียกได้ว่าเป็นคนที่มั่นใจมากๆเอาทีเดียวเลยนะคะ ยิ่งเรื่องไหนนะคะที่คนเกิดวันนี้นะคะ คิดว่าตัวเองถูกแล้วนะคะ ใครก็อย่ามาคัดค้านนะคะ หรือว่าล้มเลิกความคิดนั้นไปได้เลยนะคะ ที่จะคัดค้านค่ะ คนที่เกิดวันนี้ค่ะ เป็นคนที่เปิดเผยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ตรงไปตรงมาค่ะ ไม่ว่าอารมณ์ไหนนะคะ ก็จะแสดงให้เห็นทันทีเลยนะคะ ก็เรียกได้ว่าคนที่เกิดวันนี้นะคะ เป็นคนที่จริงจังแล้วก็จริงใจด้วยนะคะ แล้วก็เรียกได้ว่าเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองสูงมากๆเลยค่ะ ก็สำหรับใครนะคะที่เกิดวันที่ สามสิบ นะคะ อยากจะทราบนิสัยบางส่วนของตัวเองนะคะ ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ก็เข้ามาดูกันได้นะคะในคลิปนี้ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม เจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ